สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอคลิปเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ EP 2 ครับ วันนี้จะเป็นคลิปไทม์ไลน์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ครับ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งขณะนี้กระทรวงการคลังกำลังเตรียมการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ในปี 2568 ดังนั้นผู้ที่ถือบัตรเดิมหรือผู้ที่สนใจ แต่ยังไม่เคยลงทะเบียน จะได้เตรียมตัวให้พร้อม แต่ก่อนรับชมกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันหน่อยนะครับ แล้วเรามารับชมคลิปกันเลย ครับจากเดิมตรวจสอบผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จาก 1 ปีนั้น ตอนนี้ได้มีการตรวจสอบ เป็น 2 ปี ที่จะครบ 2 ปีในปี 2568 ไทม์ไลน์การลงทะเบียน ซึ่งนี่เป็นการคาดการณ์นะครับ ยังไม่ได้ประกาศเป็นจริงเป็นจัง จึงต้องรอประกาศจากรัฐบาลอีกที ไทม์ไลน์คร่าวๆตอนนี้คือ 1. เดือนมกราคม 2568 จะเปิดให้ลงทะเบียนทั้งคนเก่าและผู้สนใจรายใหม่ 2. เดือนมีนาคม 2568 ประกาศผลการลงทะเบียน และเปิดให้ยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์ และ 3. เดือนเมษายน 2568 เริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คุณสมบัติเบื้องต้น 1. เกณฑ์รายได้ คือรายได้ส่วนบุคคลไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยครัวเรือนไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี 2. เกณฑ์อายุและทรัพย์สิน คือ ผู้มีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีเงินฝากฉลากพันธบัตรและตราสารรวมกันแล้วไม่เกิน 100,000 บาทต่อคน ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามที่การคลังกำหนด 3. ข้อจำกัดเพิ่มเติม คือ ไม่มีบัตรเครดิต มีวงเงินกู้ที่อยู่อาศัย รวมกันแล้วไม่เกิน 1,500,000 มีวงเงินกู้ยานพาหนะรวมกันแล้วไม่เกิน 1 ล้านบาท สำหรับผู้ถือบัตรเดิม บัตรเดิมใช้งานได้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 ผู้ถือบัตรเดิมอยากใช้สิทธิ์ต่อ ต้องลงทะเบียนรอบใหม่ และผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ หากไม่ผ่านเกณฑ์จะไม่ได้รับสิทธิ์รอบใหม่ จากที่กล่าวมาแล้วข้างต้นจะเห็นว่าภาพรวมๆคร่าวๆ ไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์คุณสมบัติ หรือแม้แต่ข้อกำหนดของผู้ถือบัตรเดิม แต่สิ่งที่สำคัญคือ การเตรียมความพร้อมของตนเอง รวมถึงการติดตามข่าวสารและประกาศเป็นทางการอย่างใกล้ชิดอีกครั้ง เพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาส และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน และขอให้ทุกท่านได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ข้อมูลนี้เป็นเพียงการรวบรวมและสรุปจากแหล่งข่าว ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ โปรดติดตามประกาศและรายละเอียดอย่างเป็นทางการ จากกระทรวงการคลังอีกทีครับ สุดท้ายท้ายสุด กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ และขอขอบคุณที่กรุณารับชมคลิปกันจนใกล้จบ หากมีข้อติชม ข้อเสนอแนะ และอยากสอบถาม ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ